ไปหัวลำโพงกัน เดี๋ยวจะไปเที่ยวราชบุรีที่อุทยานเขาหินงูกันนะคะ
อุทยานหินเขางู
<laughs> อุทยานอะไรนะ
อุทยานหินเขางู
อุทยานหินเขางูแล้วเมื่อกี้หนูพูดว่าอะไรอ่ะ
อุทยานเขาหินงู
<laughs> ไปเที่ยวที่อุทยาน เขาหินงูกันนะคะ
นะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วอุทยานหินเขางู
อุทยานหินเขางู ไปเที่ยวอุทยานหินเขางูกันนะคะ สัญญาได้ตั๋วมาแล้ว อันนี้เราขึ้นรถเที่ยวไหนคะพี่
เป็นรถกรุงเทพหัวหินนะครับขบวน261มันออกเวลา 9:20 น.นะครับ คาดว่าจะถึงตอน 11 โมง กว่าๆตกใจเลย
รถไฟมาแล้วไปขึ้นรถไฟกัน อยู่บนรถไฟแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนั่งไปแล้วก็ไปลงที่สถานีสะพานจุฬาลงกรณ์
เราใช้เวลาอยู่บนรถไฟกันประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับจนกระทั่งถึงป้ายหยุดรถสะพานจุฬาลงกรณ์ครับ และจากสะพานจุฬาลงกรณ์นะครับเราก็เดินเลียบแม่น้ำแม่กลองมาเรื่อยๆนะจนมาถึงตลาดเก่าโคยกี้ครับ ในระหว่างทางที่เดินนะครับเราก็บังเอิญเจอกับร้านลุงชัยขนมบ้าบิ่นนะเป็นขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนะครับบอกเลยกลิ่นเนี่ยหอมเตะจมูกจนต้องหยุดซื้อกันเลยทีเดียวนะครับ คุณป้าลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับเล่าให้ฟังว่าขนมบ้าบิ่นของลุงชัยเนี่ยขายดีมากๆเลยนะครับถ้าหากมาจังหวะไม่ดีแล้วก็เป็นอันต้องอดกินกันเลยทีเดียวซึ่งพวกเราโชคดีมากเลยนะครับที่มาตอนลุงแกทำเสร็จพอดีแล้วก็ยังไม่มีใครมาเหมาไปด้วยนะครับ
นี่ได้หนมด้วย ขนมบ้าบินหอมมากเลยแวะซื้อ พิสูจน์ความอร่อยก่อน
อร่อย เนื้อหวานมาก
อร่อย
อืม
Oh yeah.
อร่อยแบบนวลๆเลย
กินเสร็จแล้วเราก็เดินไปที่ธนาคารออมสินกันต่อเลยครับเพราะเป็นจุดจอดรถ2แถวสีเขียวเหลืองราชบุรีเขาช่องพลานครับ แต่ว่าน่าเสียดายมากจากการสอบถามจึงทราบว่าอีกนานเลยนะครับกว่ารถจะออกเราจึงเปลี่ยนใจไปขึ้นมอเตอร์ไซค์วินกันที่หน้าไปรษณีย์ราชบุรีกันครับ ค่ามอเตอร์ไซค์วินไปเขางูตกคนละ80 บาทนะครับแต่พี่ต่อคนขับให้เราจ่ายเหมา2คนเพียง140 บาทเท่านั้นนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ10 นาทีนะครับเราก็ถึงอุทยานหินเขางูกันแล้วครับ เมื่อถึงเขางูแล้วนะครับพี่ต่อก็ยังใจดีพาเรานั่งรถเล่นชมบรรยากาศรอบเขางูอีกหนึ่งรอบด้วยนะครับ ถึงแล้วนะครับ อุทยานหินเขางู สถานที่ที่ถูกเปลี่ยนจากเหมืองร้าง มาเป็นสวนสาธารณะที่มีทัศนียภาพสวยงามมากๆแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ
น้องเอื้อยจะให้อาหารแม่ปลาบู โอ้วันนี้เรามานะคะ โชคดีมากเลยนะคะ อากาศไม่ร้อนนะคะ แล้วก็มีลมเย็นสบายนะคะ สวย นู่นจะไปเดินบนนู้นจะไปบนโน้นจะไปตรงโน้นจะไปตรงโน้น ขอสักหนึ่งแชะ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวจะเดินไปนู่น อยากรู้ว่ามันจะยาวไปถึงไหน ไปเดี๋ยวเราจะเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่าตรงนี้มันทางเดินมันยาวไปถึงไหน มีเห็นบันได
เนี่ย
ขึ้นเนี่ยเหรอคะ
ขึ้นไปบนนู้นนะคะ
ทุกคลิปเลยเราจะต้องมีเดินขึ้นไปบนที่สูงถามว่าขึ้นไหมคุณให้ผมขึ้นไหมครับ
ขึ้นไป
บอกเลยว่าอันนี้ไม่กลัวเพราะมันมีราวจับและไม่มีลิงบนนี้
แน่ใจ
ทำไมพี่ขึ้นช้าจังอะเนี่ยหนูขึ้นมารอตั้งนานแล้ว
แหมคนไม่กลัวเขาก็ถ่ายรูปนู่นนี่นั่นไปเรื่อยตัวเองกลัวก็รีบไต่ขึ้นไปแหม
จากจุดชมวิวนี้นะครับ เราสามารถมองเห็นอุทยานหินเขางูในมุมสูง ที่สวยงามได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะเดี๋ยวขากลับเรานั่งรอพี่วินมอเตอร์ไซค์คนเดิมนะคะ ที่มาส่งเรานะคะ เมื่อกี้โทรตามพี่เขาแล้วนะคะ เดี๋ยวนั่งรอพี่เขามารับออกไปที่ตัวเมืองราชบุรีนะคะแล้วก็เดี๋ยวขากลับเราจะขึ้นรถทัวร์กลับค่ะ
Oh yeah.
มาแล้วพระเอกเขาไม่ทิ้งเรา ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ขากลับพี่ต่อก็พาเราแวะสักการะพระนอนองค์ใหญ่ที่วัดอรัญญิกาวาสและสักการะหลวงพ่อพันปีในพระปรางวัดมหาธาตุจังหวัดราชบุรีด้วยครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ